ตั้งแต่ประกาศพระศาสนาพระพุทธเจ้าก็ทวนกระแสมาเลย สมัยก่อนมีความเชื่ออยู่สองอย่าง เชื่อว่า ตายแล้วเกิดชาติหน้าก็ต้องเกิดอีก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 ไม่มีที่สิ้นสุด คนที่เคยเป็นพระชาตินี้เกิดชาติหน้าก็ต้องเคยเป็นก็ต้องเป็นพระอีกเป็นโยมชาตินี้เกิดชาติหน้าก็ต้องเป็นโยมเป็นหมอชาตินี้ก็ต้องเกิดเป็นหมอเป็นลิงเป็นค่างเป็นบางเป็นชะนีเป็นอะไรก็ตามทุกคนพอตายแล้วก็จะเกิดสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าความเชื่อแบบสัสสตทิฏฐิมีมาก่อนสมัยพระพุทธเจ้า นี่อย่างหนึ่ง ตายตายแล้วเกิดเกิดเกิดแล้วตาย ฉะนั้นมันจึงมีอย่างบางเช่นเช่นบางทีที่พระบางรูปมีพระอยู่รูปหนึ่งโดนพระด้วยกันต่อยเอาทำร้าย ก็เลยไปฟ้องสมเด็จ เป็นพระวัดระฆังฟ้องสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พอฟ้องเสร็จบอกว่าพระเพื่อนกันต่อยท่านชี้หน้าบอกคุณต่อยท่านตั้งแต่ชาติที่แล้ว เป็นผมผมก็ไม่คุยต่อแล้วโยม ใครจะรู้ละเรื่องชาติที่แล้ว แต่หลวงปู่ท่านมีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากเลย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากเลย อย่างไอ้เรื่องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่ท่านเจ้าคุณ พระราช พระยานรรัตนราชมานิต ครับเจ้าคุณนอเจ้าคุณนอ โยมคนหนึ่งมีมีโยมสตรีผู้หนึ่งที่สามีเขาเสียเพิ่งเสียโศกเศร้าเสียใจมาที่วัดแล้วมาบอกท่านเจ้าคุณว่าทำอย่างไรโยมจะหายเศร้า โจทย์นะโยมทำอย่างไรโยมจะหายเศร้า หลวงปู่เจ้าคุณชะโงกหน้าไปใกล้ๆแล้วบอกว่าพ่อมึงไม่เคยตายหรือไง แกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยโยมกลับไปถึงบ้านเพิ่งนึกได้ว่าเออก็ขอให้ท่านบอกว่าให้หายเศร้า ท่านทำตามขอเลยนะ บอกว่าพ่อไม่เคยตายหรือไงครับเนี่ยสติปัญญาท่านไวครูบาอาจารย์ผู้อบรมสติมาดีฉะนั้นความเชื่อว่าตายแล้วไม่สูญตายแล้วต้องเกิดมาอีกเคยเกิดเป็นครูต้องเป็นครูในชาติหน้าเกิดเป็นนักเรียนต้องเป็นนักเรียนในชาติหน้ามีอยู่ใน ความเชื่อแบบสัสสตทิฏฐิ และมีความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าอุเฉททิฏฐิ คือเมื่อตายแล้วสูญหายไปเลย หายไปเลยไม่ได้สนใจ จะทำอะไรก็ตามชาติหน้าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ไม่มีพระคุณครูบาอาจารย์ไม่มี อย่างนี้เรียกว่าอุเฉททิฏฐิไม่มีครับไม่มีฉะนั้นความเชื่อสองอย่างคือตายแล้วสูญกับตายแล้วไม่สูญมันมีอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงทวนกระแสโลกในสมัยนั้นบอกว่าตายแล้วศูนย์ถ้าไม่รู้จักธรรมตายแล้วไม่สูญถ้ารู้ตายแล้วศูนย์ถ้ารู้จักธรรมตายแล้วไม่สูญถ้าไม่รู้จักธรรม ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงปฏิเสธสองอย่างทะเวเมภิกขเวอันตาปภชิเตนะนะเสวิตพา เราปฏิเสธสองอย่างเลยโยจายังอัตตะ กามสุขัลลิกานุโยโคการทำให้ตัวเอง ดีมีความสุขตลอดเวลา เอาอะไรมาบำรุงบำเรอตนอยู่ตลอดเวลาอยากได้ยินอะไรก็หาให้มันได้ยินอยากเห็นอะไรก็พามันไปเห็นอยากกินอะไรก็พามันไปกินอยากดูอะไรก็พามันไปดู ถ้าบำรุงบำเรออย่างนั้น ท่านบอกว่าห่างไกลการตรัสรู้ ฮิโนคัมโมปุถุชโนเป็นเรื่องของปุถุชน อีกอย่างหนึ่งอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการที่ทรมานตนให้ลำบากบางคนมันมีความเชื่อสมัยก่อนมีความเชื่อว่า ทำตัวเองให้มันสุขถึงที่สุดแล้วมันจะเบื่อสุขหันเข้าสู่การตรัสรู้ มันก็อิ่มอยู่หรอกบางทีเวลากินข้าว แต่ถึงเวลามันก็หิวเหมือนเดิม นัตถิตัณหาสมานาทีไม่มีแม่น้ำใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าแม่น้ำที่ชื่อว่าตัณหา ความอยากคนมันถมไม่เต็ม มันถมไม่เต็ม ท่านอาจารย์ครับช่วยปิดปิดพัดลมนี้ให้หน่อย มีเรื่องเศร้าเล่าให้ฟัง เมื่อไปงานงานเมื่อคืนเนี่ยเป็นงานครั้งเป็นงานที่ อาตมาต้องไปร่วมงานแล้วในงานก็จะมียัน อาตมาเหลือมาแผ่นหนึ่งเหลืองๆที่ให้โยมชาติไปเมื่อกี้เนี่ย เป็นงานเป็นยันที่ทำถวายหลวงพ่อเพราะเหมือนกันกับวัดธรรมมงคลนั่นแหละเวลามีบวชชีโยมสังเกตไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาตมารู้สึกอาย และไม่ใช่เพิ่งอายแล้วอายมานานแล้วด้วยเรื่องที่เมื่อมีการบวชชีแล้วในงานบวชชีจะมีสายศีล บ้างธงบ้างยันบ้าง ศีลยังไม่ได้ลาเลย กระชากสายศีลไปประหนึ่งว่าเป็นของเรา และเป็นมันทุกงานด้วยนะชาวพุทธเราเนี่ย บางคนกลัวจะไม่ได้ไปถึงปุ๊บดึงสายศีลห้าเส้นมามัดไว้ที่หัวอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธกลัวแต่เขาจะมาดึงมัดไว้ พอกลับมาเท่านั้นสายศีลหายเท้าเอวได้ด่าคนแถวนั้นแหลกลานเลย ไม่รู้ไปถือศีลยังไงเนาะ แต่มากลัวเรื่องนี้มากที่สุดวันเมื่อวานเมื่อปีที่แล้วมีการจัดงานอย่างเงี้ยที่วัดของพระอาจารย์ที่อยู่อุดรธานี เห็นเขาแย่งยันสองร้อยผืนกันเลยปีนี้ก็เลยขันอาสาถวายยันห้าร้อยผืนในหลวงพ่อติด ติดเลยสองร้อยผืนที่แล้วเขาแย่งกันวุ่นวายไปหมด ผมกลัวคนเขาจะเนินทาหลวงพ่อว่าหลวงพ่อทำแล้วคนอื่นถ้าจัดงานทีคนแย่งกันยังก็ไม่ใช่งานบุญงานกุศลงั้นผมเอาให้พอเลย โยมครับไม่มีแย่งกันเลยรอบนี้ครับโยม เปล่าครับไปถึงปุ๊บมันดึงลงมาใส่กระเป๋าไว้เลย เสียใจมากเลยคือโอ้โหมนุษย์เราความอยากของคน ความอยากของคนดึงลงมาเอาใส่ไว้กระเป๋าแล้วก็ดึงสายสิญจน์มามัดไว้ในกระเป๋าประหนึ่งว่าพลังจิตที่จะ แผ่ออกมามันจะช็อตมาตามสายสิญจน์ตตตตตตต ความเชื่อ เนี่ยเราก็เชื่อกันซะอย่างนั้นแล้วพอเวลาไปลาศีลปุ๊บ ดึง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 สายสิญจน์ดึงธงดึงมาทุกอย่างพอมาถึงบ้าน ทำมาทำไมวะเนี่ย ลกบ้านปีที่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ปีนี้ก็ดึง ไปก็ดึงกลับมาก็ดึงเนี่ยคือบางทีเราจำเป็นแล้วล่ะเราต้องทวนกระแสตัวเองในความอยากมัน ครับใช่ บางคนน่ะ พูด พูดจริงๆเลยนะโยมเอาสายสิญจน์บางคนน่ะไปบวชชีเป็นอาชีพอ่ะเอาสายสิญจน์มากองรวมกันแล้วขึ้นนอนจุดไฟเผาอาตมาว่าไม่เหลือกระดูก เยอะเยอะจัด บางคนไปทำบุญไปบวชชี ไม่ได้ไปถือศีลนะไปถือสายศีล กลับมาไม่มีบุญเลยมีแต่สายศีลนั่นแหละเป็นของฝาก บุญทิ้งไว้วัดเรายิงกันผิดเป้าเรายิงกันพลาดเป้าเพราะเราไม่เข้าใจคำว่าแก่นคืออะไรอาตมาจึงบอกว่างานนี้เป็นงานเดิมพันเหลือเกินเดิมพันในฐานะลูกศิษย์หลวงพ่อตรงที่เราไม่ยึดติดพิธีกรรมให้เราลำบาก วันนี้อยากสวดอภิธรรมถือว่าเป็นงานใหญ่ก็ดีอนุโมทนาสาธุการแล้วยินดีซะโดยไม่ผิด ไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้าข้อใดในหนังสือพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มที่สาปแช่งคนและพูดถึงเรื่องความชั่ว ไม่มี ธรรมะทุกอย่างล้วนเป็นของดีล้วนเป็นของวิเศษเป็นของมงคล ฉะนั้นจะไปยกข้อไหนมาสวดก็เป็นมงคลทั้งนั้นนะโยม ไม่เลือกเป็นมงคลทั้งนั้นเพราะพระพุทธเจ้าท่านว่าสุนัขขตังสุมังคลัง สุปะพะตังสุหุติตังสุขโนสุมโหโตจะเวลาไหนเล่าจะเป็นเวลาดีถ้าเราคิดดีเมื่อวานก็ดีวันนี้ก็ดีเมื่อกี้ก็ดีอีกหน่อยก็ดีถ้าตั้งใจว่าดี แต่ถ้าเราคิดไม่ดีเมื่อวานมันก็ไม่ดีวันนี้ก็ไม่ดีเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ดี ถ้ายังคิดไม่ดีอีกหน่อยมันก็ไม่ดี ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านพูดถึงเรื่องสุนัขขัตตังสุมังคลังพูดถึงเรื่องดวงดาว เมื่อเราตั้งใจว่ามันดีโยมจะทำด้วยวิธีการใดมันก็ดีทั้งหมด แต่มามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเมื่อเราคิดอะไรเราก็พูดอย่างนั้นน่ะ พูดในสิ่งที่เราคิดไว้นั่นแหละ เมื่อเราคิดอะไรเราก็ทำอย่างนั้นเมื่อเราทำอย่างไรเมื่อเราพูดอย่างไรเมื่อเราคิดอย่างไรเราก็เชื่ออย่างนั้นน่ะ ฉะนั้นวิธีการอย่างเดียวคือเราต้องแก้ความคิด แก้ความคิดถ้าอยากจะเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองในวัฏสงสารนี้ไม่หันไปในทางต่ำจำเป็นต้องแก้เรื่องคิด จำเป็นต้องแก้เรื่องคิดอยู่บ้านเฉยๆอยู่อย่างไรให้มันได้บุญ อยู่บ้านเฉยๆอยู่ยังไงให้เราไม่ทุกข์ อยู่ยังไงให้มันไม่ทุกข์อาตมาชอบพูดกับเสาชาวบ้านชาวเมืองหลายๆคน เราจะสาวตอนไหนเราจะสาวเมื่อไหร่ ฮัลโหล ฮัลโหลฟังอยู่ฟังอยู่ขอบคุณครับนึกว่าหลับแล้ว กำลังคิดเราจะสาวเมื่อไหร่ อาตมาเจอแล้วโยม อยู่แถววัดก็มีเยอะ